สมัครและจ่ายเงินมาตรา 40 ตอนนี้ยังทันไหมมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข้อมูลท่านที่ต้องการจะสมัครมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ถ้าตอนนี้ท่านทำงานอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม และกำลังสงสัยว่าจังหวัดที่ท่านทำงานอยู่ในตอนนี้ ยังสมัครมาตรา 40 และจ่ายเงินได้อยู่ไหม ในตอนนี้ท่านที่ทำงานอยู่ในจังหวัดต่อไปนี้ ยังสมัครและจ่ายเงินได้ภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ค่ะ ได้แก่ ท่านที่ทำงานอยู่ใน 3 จังหวัด คือฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ และอีก 16 จังหวัดที่ยังสมัครและจ่ายเงินได้ คือกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองค่ะ ถ้าทำงานอยู่ในจังหวัดดังกล่าว ให้ท่านสมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ค่ะ และขอย้ำนะคะว่าภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาจะแยกเป็น 2 กลุ่มค่ะ คือท่านที่อยู่ในมาตรา 40 ใน 13 จังหวัดแรก ท่านจะได้รับเงินในวันที่ 24 25 26 สิงหาคม ต่อมาจะเป็นท่านที่อยู่ใน 16 จังหวัด ท่านจะได้รับเงินในวันที่ 27 สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ ตอนนี้ถ้าท่านยังไม่ได้สมัครให้รีบสมัครและจ่ายเงินค่ะ อย่ารอให้ถึงวันที่ 24 สิงหาคม เพราะวันที่เราสมัครและจ่ายเงิน ก็มีผลกับการโอนเงินด้วยค่ะ เช่น ถ้าท่านสมัครและจ่ายเงินในวันสุดท้ายเลย คือวันที่ 24 สิงหาคม กว่าเงินที่ท่านจ่ายเข้าไปจะเข้าระบบต้องรออีก 5-7 วันค่ะ เมื่อเงินยังไม่เข้าระบบ ท่านก็จะยังไม่เป็นผู้ประกันตน ข้อมูลที่ทางประกันสังคมมีอยู่ คือรอท่านจ่ายเงินงวดแรก ถ้าท่านอยู่ใน 3 จังหวัด แน่นอนว่าท่านจะไม่ได้รับตามกำหนด คือวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม เพราะเงินยังไม่เข้าระบบ และสถานะของท่านยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนค่ะ และท่านที่อยู่ใน 16 จังหวัดก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าท่านจ่ายเงินใกล้ๆวันปิดรับสมัคร ท่านจะไม่ได้รับเงินในวันที่ 27 สิงหาคม แต่อาจจะเลื่อนไปจนกว่าสถานะของท่านจะเป็นผู้ประกันตนค่ะ ที่ต้องเน้นย้ำวันสมัครและวันจ่ายเงิน ก็เพราะเป็นห่วงค่ะ ไม่อยากให้ท่านเสียสิทธิ์ไป เพราะในสถานการณ์ตอนนี้ที่กำลังลำบากกันทุกคน เงินเยียวยาที่จะได้โอนช้าแค่วันเดียวก็มีผลกับชีวิตเราเหมือนกันค่ะ อ้อยขอแนะนำว่าให้ท่านที่อยู่ใน 3 จังหวัด และใน 16 จังหวัด ให้ท่านรีบสมัครและจ่ายเงินไว้แต่เนิ่นๆค่ะ และขอให้ท่านที่สมัครและจ่ายเงินแล้ว เข้าไปเช็คสิทธิ์อีกครั้งในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ขอให้ท่านได้รับสิทธิ์กันทุกคนค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสมัครและจ่ายเงินเยียวยา ท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ